หลังวัดนี่นะ
แบบปริ่มๆไม่ได้ท่วมมาก
อ๋อ แล้วเขาไม่ยกไปสาธารณะตรงนี้ เหรอก็ดูแล้วกันว่ามันระเบียบเราอาจจะบอกสิบปีทำได้ สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะทุกคนคุณยายขออนุญาตไลฟ์สดอยู่นะ
ค่ะ
เป็นไงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบสี่ค่ะ
โอ้ยเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
ยังแข็งแรงเลยนะ
เดินหลานลูกพลตรีทหารขำนิรันดร์
อ๋อเฮ้ย
อดีตผู้แทนอยู่นี่
ท่านทหารกับมิลานนี่นะ
บ้านนี้ค่ะบ้านนี่ลูกเขย
โอ้โห อันนี้ บุคคลในตำนานเลยนะ
ค่ะผู้ศาสตราจารย์เฉลิมมาศนวลพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
โอ้โห อ๋อยินดีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เนี่ยลูกสาวพลตรีทหารขำนิรันดร์
ลูก โอ้ยผมได้ยินชื่อท่านมานานแล้วนะเนี่ยโอ้ครับโอ้ก็แข็งแรงนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะ
เก้าสิบสี่ ค่ะ เชียร์ท่านอยู่เชียร์ท่านอยู่
ขอบคุณนะครับช่วยกันครับ
เนี่ยน้องน้องสาวเขาเป็นคนทำคลอดคุณชัชชาติตอนสมัยที่
โรงพยาบาลกลางนะ
คลอดที่
มาโรงพยาบาลยาสูบค่ะ
เออมันยาสูบเออใช่ผมคลอดโรงพยาบาลยาสูบโอ้โหตายแล้วนี่
เขารู้จัก
น้องสาวทำคลอดผมด้วย
บอกมาสิบอกคุณแม่มา
กราบเลยครับคุณแม่
นี่ละเชียร์คุณชัชชาติอยู่เขามาเลือกตั้งเขาเลือกคุณ
โอเค ได้ครับคุณยายเอาคุณยาย
ทำคลอดคุณชัชชาติ เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะพลเรือตรีทหารท่าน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 เป็นสสด้วยป่ะนะ
เป็นสส
สส
ใช่ไหมที่ท่านพูดอะไรในสภาท่านหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
หลายสมัยเลย
สสเขตเนี่ยฮะ
หลายสมัย
เออใช่ท่านแบบมีประวัติ
ท่านไปเมืองจีน
ประวัติเรื่องลือเลย
ไปคอมมิวนิสต์
โอ้ดีครับนี่เป็นน้องสาวนะขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดนะ
ท่านไปรู้จักคอมมิวนิสต์ลูกสาวลูกสาวค่ะ
อ๋อลูกสาว
ค่ะลูกสาวคนโตเก้าสิบสี่ค่ะ
อายุเก้าสิบสี่แล้ว โอ้แข็งแรงฮะแล้วมีละมีลูกกี่คนนะเนี่ย
ค่ะ สามคนนี่คนโตค่ะ
โอ้โหนี่ลูกนี่ขนาดลูกเนี่ยโอ้โหยินดีเลยครับ ก็เป็นหลานหลานตา
ครับ
หลานตาพลเรือตรีทหารขำฮิรัน
ครับเจ็ดสิบแล้วครับ
พวกเราลองลองไปดูประวัติพลเรือตรีทหารขำฮิรันนะท่านก็มีประวัติเนาะ
ถ้ามีประวัติแล้วก็ท่านทำหนังสืออาจารย์ใหญ่ที่ยกร่างให้แผ่นซีรั่มค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เออผมเคยอ่านหนังสือท่าน
ท่านหมอเขาบอกว่าเป็น บุคคลที่มีความซื่อสัตย์ที่สุด
อ๋อใช่ครับ ท่านเป็นประธานสภาไหมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นใช่ไหม เออแต่ว่าจำได้ว่าท่านเออเออเออโอเคครับยินดีครับคุณยายแข็งแรงนะ
สมัยโคโตหมงสมัยโคโตหมง เดี๋ยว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 ให้น้องเขามามาบอก
โอ้แข็งแรงมาก
ที่เขาทำคลอดคุณชัชชาติอ่ะ
อ๋อน้องสาว
พยาบาลค่ะหมอเสริมเป็นคนทำ
โอ้ เออใช่หมอเสือโรงพยาบาลยาสูบโอ้โหวันนี้ได้ประวัติอะไรเนี่ยโอ้โหวันนี้ลงพื้นที่ดีนะได้เจอ
ตำนานตำนาน เขาเรียกคุณชัชชาติแบบเขาทำคลอดกับมือเขาเชียร์เต็มที่ฝาแฝดค่ะ
ฝาแฝดนะ ยังอยู่ยังนอนหลับอยู่เหรอ
อ่ามาให้ทำตื่นตั้งแต่ตีห้าทำ
อ๋อ
ทำกับข้าว
แล้วคุณยายแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงค่ะเก้า
เดินไปตลาดอยู่ไหมเนี่ย
ห้าห้าไปค่ะ
โอ้โหไหนฝากสวัสดีผู้ชมหน่อยแนะนำ
ทำกับข้าวเองค่ะ
แนะนำเคล็ดชีวิตให้ผู้ชมหน่อยเนี่ยว่าเป็นไงบ้าง
ก็เราซื้อไม่ซื้ออาหารทานเราทำกินเอง
อ้าวเหรอทุกวันเลย
อ่า ทุกวันเลย
เหรอครับแล้วออกกำลังกายไหม
เช้าทำใส่บาตรออกกำลังกายเดินไปมาตลาด้นี่
โอ น่ารักมากเลยคุณยาย
ค่ะแม้ยินดีที่สุดที่ได้พบท่าน
แข็งแรงนะ โอ้ยผมต้องยินดีดิครับ
ผู้ทำงานผู้ทำงานตั้งใจมาจะ
อ๋อครับ ช่วยกันนะน้ำท่วมเยอะเหรอตรงนี้
ช่วยเหลือประชาชน ก็ไม่ท่วมค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะคนทำคลอดคุณชาติชาติ
นี่คนทำคลอดผมไหมนี่
แม่
ขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดนะครับ
โอ้เชิญค่ะ
โอ้ย
รู้จักคุณ
ตอนนั้นเป็นฝาแฝดใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วตกใจว่าจะออกมาเป็นสองคน
โอ้ใช่ค่ะแล้วคุณหมอแนะนำให้คุณพ่อเนี่ย พาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศได้คุณมา
อ่าได้สองคนเลยไง ตอนแรกเขาไม่รู้สมัยก่อนไม่มีอุลตราซาวด์
อ่า
เออเขาเลยออกมาสองคนเลยตกใจกันใหญ่
แม้ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติดีใจดีใจค่ะเจอกันใจ
นะครับ คุณคุณยายเป็นพยาบาลนะครับ เป็นพยาบาลนะครับโรงพยาบาลยาสูบนะ
เป็นพยาบาลประจำห้องห้า
ใช่คุณแม่ผมก็อยู่โรงพยาบาลยาสูบโอ้ยวันนี้เจอ
ถ่ายภาพไหมคะ
ผู้มีพระคุณอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพคู่กันหน่อย
เชิญเลยค่ะเชิญเชิญคุณยายเลย
น่ารักมากเลยโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีนะวันที่ดีที่เราได้เจอ คุณยายสองท่านเนาะ
ยินดีมาก
คุณยายอายุเท่าไหร่นะคุณยายพยาบาลเนี่ย
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสี่
เก้าสิบสองเก้าสิบสี่ค่ะ
เก้าสิบสี่เก้าสิบสองโอ้น่ารักมาก ขอบคุณนะครับคุณยาย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อก๊อฟถ่ายด้วยได้ป่ะ
ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ของผมของของก๊อฟป่ะ
ใช่ค่ะกล้องก็ค่ะ
โอเคดีครับ
แล้วมาแจกมั่งนะคะลูกจะได้เป็นที่ระลึกใส่กรอบเอาไว้เป็นที่ระลึก
ได้ครับเดี๋ยวแวะมาให้ครับ เดี๋ยวต้องไปบอกคุณแม่ผมแม่ผมคงดีใจแย่เลยโอ้ดีนะครับคุณยาย
แล้วคุณพ่อท่านยังอยู่ไหมคะ
คุณพ่อเสียไปยี่สิบปีแล้วครับ แข็งแรงนะครับกราบลานะครับ มีอะไรให้รับใช้เชิญครับอ๋อนี่นะ
นะช่วยเหลือประชาชน
เนี่ยหนังสือพลเรือตรีทหารขำยัน
เนี่ยพลเรือตรีทหารขำหิรันเป็นคุณพ่อของคุณยายทั้งสองเป็นคุณตาของของพ่อตานะโอ้
พ่อตาเขาพ่อตา นี่พ่อตาลูกเขย
เก่าแก่
นี่หนังสือที่ผมผมเขียนเองครับรักกับเฉลิมมาก
อ๋อครับดีครับ
ให้ให้ให้
นวลอาจารย์บ้านสมเด็จ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บหูหนังสือเก่าเก็บเถอะเดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะ
นี่มานี่เนี่ยมีมีมามอบมอบมอบ
อันนี้ที่ระลึก
อ๋อได้ครับ
ให้เลยครับ
ประวัติพลเรือตรีทหารขำ
โอ้โห
นี่นี่ผมเขียนเองนะ
นิรันดร์
ครับขอบคุณนะครับ
อดีตบ้าน
อย่าไปทิ้งนะคะ
ผมชื่อเฉลิมมากนวลนะ
ไม่ทิ้งโอ้โหทิ้งได้ไงคุณยาย โอ้โห
เอาไว้อ่านเป็นที่ระลึก
นั้นกราบลานะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค แล้วคนนี้ใคร
แข็งแรงแข็งแรง
หลานเหรอโอ้โหรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วมั้งเนี่ย
หลานค่ะหลาน
หลานนะ
เหลนเหลน
เหลนท่านท่านกิจเหลนท่านทหาร โอเคแข็งแรงทุกคนนะครับสู้ๆนะ นี่อยู่มานานยังไงเนี่ย
ขอบพระคุณมากอยู่ที่นี่มาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
หลังสงคราม
โอ้โห
อยู่ที่นี่
แต่ท่านก็อยู่ทหารเรือตรงนี้ใช่ไหมพลเรือตรีทหาร
เปล่าถ้าเป็นผอไอผบนย
อ๋อนวัโยธินเลย
ห้าสี่สี่กองกองพันที่สี่ที่ห้าอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
ปฏิวัติ
โอ้คุณยายยังความจำดีมากเลยนะ
ขออีกภาพหนึ่งนะคะ สมองดีตาหูดี
เออดีมากเลยเนี่ยแข็งแรงเลยครับแล้วเดินไปไหนมาไหนบ้างไหมฮะ
นะคะตลาดค่ะทำกับข้าว
ไปตลาดแถวนี้นะ
ทำกับข้าวใส่บาตรทุกวัน
เดี๋ยวให้อาจารย์อยู่ตรงนี้เลยก็ได้
โอ้ยสาธุครับสาธุครับแข็งแรงครับมีกันสองคนพี่น้องเหรอฮะ
ค่ะสามคนคนภรรยาคน
อ๋อสามพี่น้องสามไม่เถาเลยผู้หญิง
ค่ะสามสาว
น่ารักมากเลย
ขออีกรูปหนึ่งนะคะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหนึ่งนะมามามา มาผมขออนุญาตอ่าอย่างนี้ปุ๊บ
โอเค
อ่า อ่า
สองสาม
เชิญเลยครับเห็นไหมเอาหลานด้วยคุณหลานด้วย
ขอรูปแนวนอนนะคะ โอเคขอบพระคุณค่ะ
ครับพวกเราลองไปดูประวัติท่านพลเรือตรีทหารขำหิรันนะครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
อ๋อช่วยกันนะครับคุณยายขอบพระคุณนะโอ้นี่ชื่นใจ
ปลอดภัยทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้
ขอถ่ายหน่อย
ได้จ้ะ
ประเทศชาติ
อุตส่าห์นั่งมอเตอร์ไซค์มา
ไม่น่าเชื่อนะมาเจอกันได้ไงเนาะเออ
ก็ดีใจนะคะได้ข่าวทำงาน
มาเจอคนทำคลอด โอ้
มันจะคนทำพ่อ
อะไรนี่
จะถ่ายรูป
เสียงอะไรนี่โทรศัพท์มาเหรอ
โทรศัพท์เขาเขาเขารีบให้มาถ่ายรูปเขาไลฟ์สดมา
อ๋อ อ๋อมาเลยเอาถ่ายก่อน
ถ่ายไหมคะ
ถ่ายค่ะถ่ายให้หน่อย
มาค่ะ
ไป
นะคะ
จะกับถ่ายให้
คุณยายตื่นแต่เช้าทุกวันเลยเนาะ
ปีห้า
ตีห้าแล้วนอนกี่โมงครับกลางคืน
อ่า
นอนสองยามค่ะ
โอ้นอนเที่ยงคืนเลย
โอเค
ค่ะ
ได้เลยค่ะได้ได้
กลางวันได้นอนบ้างค่ะ
อ๋อเอามาถ่ายถ่ายก่อน
อะไรตกก็เปล่าคะไม่มี
อ่าถ่ายก่อนเดี๋ยวจะไปหยิบไปเอาถ่ายไป
หนึ่งสอง
ไม่ไม่โอเคไป
สองรูปสองรูปอีกรูปหนึ่ง
ให้หกรูปเลยค่ะ
กราบเลยครับคุณยายกราบแล้วนะครับคุณยายอวยพรผู้ฟังหน่อย
ขอบคุณมากที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติประชา
โอ้ยเอาผู้ฟังดิอวยพรผู้ฟังผู้ฟังให้ผู้ฟังแข็งแรง
ประชาชน
อันนี้
ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็ขอบพระคุณมากในความเมตตาอารีดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดและ
โอ้ขอบคุณนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับคุณยาย
ดีค่ะ
ขอบคุณนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะครับเคยมาแต่ข้างนอกไม่เคยเข้ามาเจอข้างในมาตลาดตรงข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ท่านสมภารนี่ท่าน
ท่อระบายน้ำอันเนี้ยฮะตันฮะ
อ๋อ ครับ
ระบายน้ำอันเนี้ย
อ๋อมันต่ำตันใช่ไหม
ปั่น
โอเคเดี๋ยวลองดูครับได้ครับขอบคุณนะครับคุณยายบ๊ายบาย น้ำท่วมนะโอเคท่านผอฝากด้วย ได้จ้า โอเคโอ้โลกกลมจริงๆไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่า
สวัสดีครับเป็นไง
ทักทายเดลินิวหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้าเจนิวมาไงเนี่ยเออ
รีบมา
Good morning everyone วันนี้วันดีมากเลยเจอคุณยายที่ทำคลอดผมโอ้ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวคุณแม่ผมต้องดีใจแน่เลย กับหมอเสริมเออ โรงพยาบาลยาสูบเออดีครับ อ่า นะ
ท่านผู้ว่าไปดู
ไปดูหับเล่แผงลอยสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้วันอะไรนี่ วันพุธ
วันอังคารค่ะ
วันอังคารโอเค เดี๋ยววันอังคารนี้เดี๋ยวจะหยุดยาวใช่ไหมสามวัน
ใช่ค่ะห้าวันเลยค่ะ
สรุปว่า วันอาทิตย์นี้เราจะไม่มีการทำผู้ว่าสัญจรนะเพราะเกรงใจท่านผอเขต เพราะว่าผอเขตก็ยังลุ้นอยู่ว่าเขตไหนเราจะไปสัญจรก็เลยจะไม่ได้ไปพักผ่อน ก็เลยบอกว่านั้นมาอาทิตย์นี้เราให้ เจ้าที่กทมพักผ่อนหน่อยก็ไม่ต้องลุ้นว่าจะไปลงที่เขตไหนก็ไม่ต้องมีผู้ว่าสัญจรแล้วกันนะ แล้วจะได้พักผ่อนกันแต่ผู้ว่าก็คงสัญจรแหละ ก็คงไปตรวจอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ส่วนครับผมสวัสดีจ้า อ่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกะเหลาหมูตุ๋น
ป้ายตั้งแต่หาเสียงแล้วเนี่ย
โอ้โห น่ากินไหมไข่เจียวโอเคไปยัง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  ไม่เอาต้องเดินหน่อยต้องเดินก่อน
กล้องมาเลยค่ะ เดี๋ยวกับถ่ายให้ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงแอดหมูนะ
หนึ่งสองสามค่ะ
แอดหมูยังไม่อ่านไลน์สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคสวัสดีจ้า โอเคสวัสดีนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อ่าทุกโรงเรียนเลยเหรออยู่โรงพยาบาลอะไรจ๊ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
เก่งมากเลยขอบคุณมากที่ช่วยดูแลประชาชนโควิดเยอะไหมช่วงนี้
กล้อง
เยอะขึ้นนะโอเคไม่ต้องไม่ต้องป้องปากเขาได้ยินอยู่แล้ว ก็ระวังตัวนะโควิดแต่ว่ามันอาจจะไม่รุนแรงมาก มันก็เป็นคนแก่ที่รุนแรงใช่ไหมโอเคได้ครับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะข้างหลังนะคะ
พวกเราต้องระวังด้วยนะครับ
สามค่ะ
ตอนนี้ผมก็ต้องใส่หน้ากากตลอด
ขอบพระคุณค่ะ
เราหยุดวิ่งเพราะเราวิ่งเนี่ยเราอยู่ห่างคนแต่พอเรามาอยู่ใกล้คนก็ต้องใส่หน้ากากเหมือนกัน
ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
โอ้นี่เป็นวันที่ดีและได้เจอคนที่ทำคลอดไม่น่าเชื่อ เออ คือมันแปลกนะที่ว่า
แล้วเราก็มาซอยนี้ด้วยนะคะ
คือเหมือนกับว่า ชะตาชีวิตมันเคยมาเจอกันเมื่อห้าสิบหกปีก่อน
อาจารย์วันนั้นหนูไปดูดนตรีในสวนกับอาจารย์ที่บางขุนนนท์
ดีไหม นี่ไงท่านผออยู่นี่ไง
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
อาจารย์
คะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้นี่ได้พี่ก๊อฟมาช่วยดีโชคดีเลยนะเนี่ย
มากมากค่ะ
ได้ครับโอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้วันนี้วันแดงเดือดเว้ยลืมไปเลยเนี่ย อ่าให้กำลังใจทั้งสองทีมนะฮะ
ค่ะ
เราเป็นฝ่ายเป็นกลางนะฮะเราสวิตเซอร์แลนด์
กล้องฮะ
เอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคน
เอากล้องไหนก่อนอันนี้กล้องนี้ไหมคะ
เอาเอากล้องนี้ดิกล้องนี้ถ่ายดิอ่าได้ครับ ไปเดี๋ยวต้องไปเดินแล้ว
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวนะ
เอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่แหละ
หนึ่งสองสาม
โอเค ขอบคุณนะครับมาเอาเลยครับมามามา
โอเคค่ะ
อ้าวเซลฟี่เหรอ โอเคครับ วันนี้ดูงานแบบชุดขาสั้นเลยว่ะ ไม่เป็นไรนะ
ขอมือหน่อยค่ะ
โอเคดีดีดีฝั่งนึงด้วย อันนี้วัดดงมูลเหล็กเหรอ เฮ้ยก๊อฟก๊อฟขออีกฝั่ง เราไปเดินไหนต่อดีเนี่ย อ้าวจริงอ๋อนี่คนพามาบอกว่า คนพามาบอกว่ายังไม่ถึงบ้านหนูเลย
ทำให้ได้มา
อ้าวยังไม่ตื่นเหรอเนี่ยเป็นไรปะนี่ฮะทำไมดูง่วงเหงาหานอนจังคนนี้
เพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นเหรอครับแม่ปลุกมาเหรอครับไม่เรียนหนังสือเหรอครับวันนี้
โรงเรียนหยุดค่ะกรุงเทพคริสเตียนหยุดอะค่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋ออ๋อโควิดเหรอ
เอาไม่ไม่ได้โควิดค่ะมันช่วงเอาเรียนออนไลน์อยู่แล้ว
อ๋อโอเคจ้ะอ้าวเรียนออนไลน์ก็ตื่นมาเรียนออนไลน์แล้วลูกนะดูหน้าหนูง่วงมากเลยนะอ่ะไปนอนต่อไป สวัสดีครับดีมากเลยนะน่ารักอ่ะไปดูตรงไหนจ้าบ้านอยู่ตรงไหน ต้องขอบคุณมากนะที่พาผมมาเจอคนทำคลอด โอ้อร่อยทุกอย่างเลยนะเนี่ย ขายดีๆนะ
สวัสดีค่ะ
นี่อาหารอีสานเลยนะเนี่ย
ไม่จอยใช่ไหมคะ
เออ
อะ
เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
ป้าดวงอ่ะ อ๋อป้าดวงร้านอีสานนะ
จ้า
อันนี้ซอยอะไรนะจ๊ะ
ซอยหลังวัดละครธรรมค่ะ
ซอยหวังวัดนครธรรมนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวโชว์หน้าหน่อยนะคะ
เจอหน้าค่ะ
โอเคไป
ครับผม
อ่ะเดิน โอ้นี่ทอดอะไรเนี่ย
หมู
โอเค เนื้อแดดเดียว โอ้นี่คั่วพริกเองเลยเนี่ย
คั่วเองจ้า
โอ้โหแล้วก็ไปตำ แล้วนี่ลูกใครเนี่ยคนนี้ อ๋อนี่เหรอลูกร้านนี้เหรอดีจ้ะ อ่าโอเคไป ตรงไหนที่น้ำท่วม
ใส่ลูกไก่ค่ะ
อ่าคนไหนอ่ะเจ้าของบ้านอยู่ไหน
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาเลยจ้ะ
ติดตามท่านอยู่
ขอบคุณนะจ๊ะ
ท่านไปเมืองนอกไปหาลูก
อ๋อนี่ตัวนี้ของใครเนี่ยเหรอ
เอาหนูของหนู
อันนี้นั่งมอเตอร์ไซค์อยู่เออเก่งนะเนี่ย
ท่านไปหาลูกท่าน
นี่อะไรชื่อว่าว่าเหรอ
ที่ว่าว่าค่ะ
เออน่ารักดีนะ
น่ารักค่ะ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปไหม
สามสี่แล้วครับ
อ๋อดีนะไม่เห่าเลยนะ
ครับผม
ไม่เห่าเอ้ยแปลกนะไม่ไม่เห่า
เออไม่เห่าผมเว้ยพวกพวกเดียวกัน ครับผม เอาเลย ได้เลยมาเลยเร็ว ไปเลย เดี๋ยวไม่ถึงบ้านพี่เขา เอ้ท่านผอเรานัดนัดนัดท่าน
ค่ะสองโมงค่ะ
นัดท่านรองเมื่อไหร่นะ
นัดสองโมงค่ะนะ
โอเคโอเคผมว่าสนุกดีนะ
ค่ะ
มันมากเลยเอาถ่ายไหมนะ
วันนี้อากาศดีเลย
ถ่ายไหมคะกล้องมาเลย
อันนี้ไงให้พี่ก๊อฟถ่ายให้
มาค่ะเขาถ่ายให้ค่ะ
แล้วในใครที่อยู่ไหนเนี่ยพี่ในใครเนี่ย
อ๋อผมอยู่ผมเป็นเด็กฝึกงานสำนักงานเขตครับ
อ๋ออยู่ทางเขตโอ้โหแต่งตัวหล่อเลยว่ะ
หนูหากล้องไม่เจอ
แต่งตัวหล่อผู้ว่าอีก วันนี้ผู้ว่ามาขาสั้น
แป๊บหนึ่งค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนผู้ว่าแต่งตัวไงวันนี้
มันเปียก
คืนนี้เป็นการดูงานในชุดขาสั้นเนาะ
โอเค
ไม่เป็นไรนะพออย่าว่านะ
อ๋อเพื่อนหนูอยากเห็นโอเค
เพื่อนหนูอยากเห็นอาจารย์
เพื่อนหนูอยากเห็นค่ะสองนิ้วเลยค่ะ เพื่อนได้เห็นแล้วค่ะ
ผู้ว่าวิ่งมาออกมาตอนตีห้ายี่สิบ จากเสาชิงช้า
เอ๊ะมันไม่ติด
อ่ะ
คุณพี่ขามันไม่ติด อ่ะอีกทีอีกทีอีกทีขออีกทีนะคะ
วันนี้อากาศดีมากนะเย็นสบายมากเลยอ่ะเออ ขอบคุณนะครับ
เอ๊ะทำไมถ่ายเราไม่ติด
โอเคครับ
มันกด อ๋ออ่าได้แล้วได้แล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีขออีกทีโทษทีค่ะ
วันนี้รองเท้าสีเดียวกัน
โอเคได้ละค่ะส่งเข้าไปแล้วค่ะ
โอเคไป รีบไปก่อนไปถึงบ้านเขาก่อนสวัสดีจ้าไปไหนเนี่ยฮะ
ไปทำงาน
ที่ไหนจ้า
ที่โนโรสค่ะเป็นครู
โอ้สวัสดีครับคุณครูสายแล้วเนี่ยดูดูดูตื่นเต้นนะดูรีบ อ่าครูไปสายละเอา เออสนุกดีวันนี้ ไม่น่าเชื่อนะมาเจอคนทำคลอดเอาแล้วคนเจ้าของบ้านไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะหนูกำลังหาอยู่นะคะ
อ้าวอ๋อไปแล้ว เออ เนี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องดวงชะตานะเมื่อกี้พี่เขาชวนเรามาดูน้ำท่วมเราก็คิดว่าจะมาดูดีเปล่า พอเรามาดูเราเจอคนทำคลอดเราซึ่งเคยเจอกันเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย เหมือนกับเขาเรียกว่านะชะตามันมา cross กันอะมันมาตัดกันอีกทีนะอืมชีวิตมันก็ไม่แน่นอนนะ อ้าวตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไปเฮ้ยผมร้องถูกป่ะเนี่ยเนื้อ
น่าจะถูกแล้วค่ะ
มันจะมีบางคำเหมือนกันนะพี่แต่เมื่อกี้คุณยายอายุเก้าสี่แข็งแรงมากเลยนะ
แข็งแรงมากๆค่ะ
ทำกับข้าวเอง
ผู้สูงอายุเยอะค่ะท่านติดหนึ่งในสิบของห้าสิบเขตเลย
เออ จริงเหรอ
จริงค่ะ
เขตบางกอกน้อยนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ผมว่าเขาอายุยืนเพราะว่าเขาอยู่ใน
ระวังนะคะ
พื้นที่คลอง
ท่านค่ะ เอฟ ซี ตาม